มีดีเทียบเท่าปลาทะเลน้ำลึก รวม 8 ปลาไทยน้ำจืด อุดมด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 สูง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ว่ากันด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ทุกๆท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วว่ากรดไขมันชนิดนี้ เป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย เพราะสืบเนื่องจากกรดไขมันโอเมก้า 3 จะมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญคือ ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมอง ช่วยให้ความจำดี ช่วยในการมองเห็น ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยป้องกันการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ ช่วยลดความหนืดของเกล็ดเลือด ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านม เป็นต้น แต่ส่วนใหญ่ผู้คนจะรู้ถึงสรรพคุณเด่นๆของกรดไขมันโอเมก้า 3 คือช่วยบำรุงสมอง ซึ่งในกลุ่มของเด็กเล็กยิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับสารอาหารชนิดนี้ให้มากๆนะคะ เพราะกรดไขมันโอเมก้า 3 จะช่วยพัฒนาการทำงานของสมองและจิตใจของเด็ก ช่วยเพิ่มสมาธิ ช่วยเพิ่มความจำในระยะสั้น และช่วยเพิ่มทักษะในการอ่าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้คนมักจะคิดว่าสารอาหารอย่างโอเมก้า 3 จะต้องได้จากปลาทะเลน้ำลึกอย่างปลาแซลมอน ปลาซาดีนและปลาแมคเคอเรลเท่านั้น ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วปลาไทยน้ำจืดที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว ก็มีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูงเช่นกัน อีกทั้งยังมีราคาไม่แพงด้วย แน่นอนว่าวันนี้สุดติ่งได้นำ8ปลาไทยน้ำจืดที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 มาแนะนำให้ได้ทราบกันค่ะ ว่าแต่จะมีปลาชนิดใดบ้างนั้น มาเช็คกันเลยดีกว่าค่ะ 1. ปลาดุก ปลาดุกจะมีกรดไขมันรวมทั้งหมด 14.7 กรัม เป็นกรดไขมันโอเมก้า 6 1.94 กรัม กรดไขมันโอเมก้า 3 0.46 กรัม 2. ปลาช่อน ปลาช่อนจะมีกรดไขมันรวมทั้งหมด 8.5 กรัม เป็นกรดไขมันโอเมก้า 6 0.77 กรัม กรดไขมันโอเมก้า 3 0.44 กรัม 3. ปลาสวาย ปลาสวายจะมีกรดไขมันรวมทั้งหมด 8.9 กรัม เป็นกรดไขมันโอเมก้า 6 0.60 กรัม กรดไขมันโอเมก้า 3 0.45 กรัม 4. ปลากราย ปลากรายจะมีกรดไขมันรวมทั้งหมด 1.2 กรัม เป็นกรดไขมันโอเมก้า 6 0.04 กรัม กรดไขมันโอเมก้า 3 0.14 กรัม 5. ปลาไหล ปลาไหลจะมีกรดไขมันรวมทั้งหมด 0.6 กรัม กรดไขมันโอเมก้า 3 0.02 กรัม แต่ไม่มีกรดไขมันโอเมก้า 6 6. ปลาสลิด ปลาสลิดจะมีกรดไขมันรวมทั้งหมด 5.9 กรัม เป็นกรดไขมันโอเมก้า 6 0.19 กรัม กรดไขมันโอเมก้า 3 0.36 กรัม 7. ปลานิล ปลานิลจะมีกรดไขมันรวมทั้งหมด 1.8 กรัม เป็นกรดไขมันโอเมก้า 6 0.10 กรัม กรดไขมันโอเมก้า 3 0.12 กรัม 8. ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนจะมีกรดไขมันรวมทั้งหมด 7.4 กรัม เป็นกรดไขมันโอเมก้า 6 1.11 กรัม กรดไขมันโอเมก้า 3 0.24 กรัมค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปลาไทยน้ำจืดในบ้านเราจะมีไขมันโอเมก้า 3 สูงก็จริง แต่ภาพรวมของไขมันก็สูงเช่นกัน ดังนั้นการกินปลาเหล่านี้จึงแนะนำว่าให้ใช้วิธีการปรุงสุกด้วยการต้ม แกงและนึ่งจะดีต่อสุขภาพ และได้รับประโยชน์จากปลามากที่สุด โดยให้หลีกเลี่ยงการทอด เพราะจะทำให้ร่างกายได้รับไขมันที่มากเกินไป และสำหรับกรดไขมันโอเมก้า 6 หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามีหน้าที่ที่สำคัญต่อร่างกายอย่างไร ซึ่งกรดไขมันโอเมก้า 6 จะทำหน้าที่ตรงกันข้ามกับกรดไขมันโอเมก้า 3 คือช่วยทำให้เลือดเกิดการแข็งตัวเร็วขึ้น ดังนั้นร่างกายของคนเราจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับกรดไขมันทั้งสองชนิดนี้ เพื่อให้เกิดความสมดุล โดยร่างกายจะต้องได้รับกรดไขมันโอเมก้า 6 ที่มากกว่าไขมันโอเมก้า 3 ประมาณ 3 ต่อ 1 ไปจนถึง 5 ต่อ 1 ซึ่งนั่นจะเห็นได้ว่าปลาไทยน้ำจืดจะมีอัตราส่วนที่เหมาะสมมากกว่าปลาทะเลค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม หลักการกินอาหารเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด ก็ต้องอาศัยการกินอาหารที่หลากหลาย ทั้งกินเนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ และจะต้องกินในสัดส่วนที่เหมาะสม ก็จะช่วยให้มีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วล่ะค่ะ และสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบกินปลา ก็สามารถที่จะเลือกทานเป็นไข่แดงและถั่วแทนก็ได้ค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ